ช่วงสุดท้ายครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับประเด็นปลดผอ.สวรสหลังแฉทุจริตนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเราก็พยายามรอสายนะครับเผื่อรัฐมนตรีช่วย นายแพทย์สมศักดิ์ท่านจะรับสาย ติดต่อไม่ได้ท่านวิชาก็คงจะติดภารกิจเพราะว่าท่านวิชานี่ภารกิจเยอะมากเราเข้าใจเพราะเราไม่ได้ประสานต่อกับล่วงหน้าแต่อาจารย์โรจนศักดิ์ก็พยายามติดต่อตั้งแต่บ่ายก็เป็นไม่ได้ท่านอาจจะไปต่างจังหวัดหรือมีภารกิจนะฮะไม่เป็นไรตรงนี้นะครับคุณหมอ
ครับ
เราก็คงจะต้องสู้กันต่อไปนะครับ ไหนๆออกหนังสือปลดคุณหมอแล้วเราก็ต้องทำหนังสือร้องให้รัฐบาลชุดนี้ปลดรัฐมนตรีด้วย
แนบแผ่นเลย
แนบแผ่น ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคุณหมอ
จริงๆแล้วนี่เนี่ยเขา
ครับ
สิ่งที่เรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบเลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ครับ
ก็ผิดกฎหมายหมดทุกเรื่องนะครับ
ครับ
เพราะว่า ลำพังแต่ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยท่านก็เป็นประธานบอร์ดโดยตำแหน่งนะครับท่านเนี่ยมอบอำนาจเนี่ยให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจริงนะฮะแต่เขายกเว้นอยู่2อย่างครับ
ครับ อ่าฮะอะไรครับ
คือเรื่องการแต่งตั้งถอดถอน
ครับ
หรือยกเลิกสัญญา เขาไม่มอบอำนาจให้นะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง คือเขาไม่ได้มอบอำนาจเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาสั่งการเรื่องร้องเรียน
อือฮึ
แล้วก็ร้องทุกข์หรือขอความเป็นธรรม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเขาจะพิจารณา2เรื่องนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่รัฐมนตรีช่วยคนนี้เนี่ยได้ลงนามเนี่ยมีอยู่2ฉบับเป็นคำสั่งคณะกรรมการ
ครับ ครับ
สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเนี่ยฉบับที่1กับฉบับที่2 นะฮะฉบับที่1เนี่ยก็แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนผมนะครับ
ครับ อือฮึ
เรื่องอะไรบ้างครับคุณหมอ
แต่ เขาก็กล่าวหาโดยที่ บอกว่า18คนเนี่ยได้มีลงชื่อมาแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยทั้งหมด ผมขอคำสั่งก็ไม่สามารถที่จะออกได้
อืม อือฮึ
ก็มีคำสั่งลอยๆมาจากเว็บ
ครับ
นะฮะคำสั่งที่2นี่ก็ผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่าแต่งตั้ง นายแพทย์ภูสิทธิ์เนี่ยมาเป็นรักษาการแทนนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเรียนให้ตามตรงเลยครับว่าขั้นตอนในการทางกฎหมายนี่ก็คือว่าจะต้องมี มติของครม.เรียบร้อยมาแล้วถึงจะแต่งตั้งรักษาการได้แต่นี่แต่งตั้ง คณะกรรมการนายแพทย์ภูสิทธิ์เนี่ยก่อนฮะก่อน1 วันครับที่จะมีมติครม.ครับ
ครับ อืม
เรียนถามคุณหมอนิดหนึ่งที่คุณหมอได้พูดถึงเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีช่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดคุณหมอได้
ใช่ครับ
แต่ในคำสั่งรัฐมนตรีช่วยเป็นผู้เซ็นถูกไหมฮะให้คุณหมอออก
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เสนอครม.
ใช่ครับ
ทีนี้ในกระบวนการเนี่ยมันก็เหมือนกับถ้าผ่านเข้าครม.เพื่อทราบหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ารัฐมนตรีช่วยเซ็นมาปุ๊บเนี่ยทางครม.ไม่มีถามต้นสังกัดก็คือตัวเจ้ารัฐมนตรีว่าเจ้ากระทรวงเลยว่าเรื่องนี้มันมีมาเป็นไงก็คือปุ๊บส่งแล้วก็ปลดออกมาเนี่ยมันยังไงฮะคือเรียนถามในฐานะคุณหมอ
ก็เนี่ยนะครับว่า ในคำสั่ง กระทรวงสาธารณสุขที่ 1199/2557 เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เขามอบอำนาจเนี่ยจากรัฐมนตรีว่าการไปให้รัฐมนตรีช่วยเนี่ยมอบทุกอย่าง
มีระบุ
มีระบุชัดเจนฮะแต่ยกเว้นอยู่2เรื่อง
อืม
คือเรื่องแต่งตั้งถอดถอนอะไรพวกนี้ไม่มอบอำนาจให้เขาสงวนไว้
อ่ะโอ้โหแล้วพ่อเราสิอย่างเงี้ย
งั้นเราไปร้องได้ไหมคุณหมอร้องไหมฮะ
อ๋อผมร้องเรียบร้อยแล้วครับ
ร้องเรียบร้อยแล้ว
ครับว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่ว่าเขาไม่มีอำนาจ
อย่างนี้ก็เป็นประโยคโอ้เราพ่อแล้วโดนแน่ๆงานเนี้ยรัฐมนตรี
แม่จะเว้ย แม่อ้วนเหรอพ่อแล้วแม่จะเว้ยแล้วกันนะ เชิญต่อฮะแล้วไงต่อฮะ
ผมแย้งไปในคำสั่งที่1 เขาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนสอบข้อหาข้อเท็จจริงผม
ครับ ครับ อ่า
ร้องที่ศาลปกครอง
ไม่ว่าเขาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง
แต่งตั้งคณะกรรมการสอบ
ก็มีใน
5-6 ท่าน
ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษนะฮะ
ครับ
เป็นประธานสอบสวนผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ถามว่าคำสั่งยังไม่เห็นได้เลยจนบัดนี้นี่นะ
อ่าฮะ ครับ
15 วันไปแล้วยังไม่มีเลยครับคำสั่งนี้มาถึงผม อันนี้แปลกไหมฮะแต่ถามจริงๆว่าผมแย้งไปว่าท่านน่ะ ไม่มีอำนาจในการลงนาม
อืม
ในการที่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง
อืม
กับผมได้เพราะว่าเขาไม่ได้มอบอำนาจตรงนี้ให้เขายกเว้น
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือผมเนี่ยได้ร้องต่อปปช.ว่าท่านเนี่ย
อืม ครับ
มีผลประโยชน์ทับซ้อนในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสรรหาและก็คัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนฟ้องต่อปปช.นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นปฏิปักษ์หรือคู่กรณีแล้วครับ เขาไม่สามารถที่จะมานั่งเป็นประธานในการบอกว่าผมแบบ
อืม
ได้รับการร้องเรียนจาก 18 คนอะไรเงี้ยนะฮะเขาทำไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องนี้เป็นตกอยู่ในขัดต่อมาตรา 13 กับมาตรา 16 ของวิปกครอง
อ่า
39 นะฮะซึ่งก็ไม่สามารถที่จะมานั่งเป็นประธานได้
ครับ
คุณหมอที่บอกเรื่องสัญญาเนี่ยในตรงนี้มันในข้อ1เนี่ย1กับ2นี่มันเป็นยังไงครับพออธิบายให้กับผู้ชมทางบ้านได้ไหมฮะในส่วนนี้ฮะที่ว่า
ครับ
ในการประชุมอย่างนี้ฮะที่ว่าที่เขาปลดเพราะว่าเรื่องสัญญาของคุณหมอมีเป็นในเรื่องนี้มันเป็นยังไงฮะมีข้อเท็จจริงยังไงฮะเรียนถามนิดนึง
อ๋อ ครับเรื่องนี้เองเนี่ยเขาก็อ้างว่าผมเนี่ยไม่แต่งตั้ง ผู้รักษาการแทน ผู้รักษาการแทนให้กับ เป็นตอนขณะที่ผมไปต่างประเทศเนี่ย ผมก็เรียนแบบท่านไปแล้วนะครับว่าวันที่ 14 เนี่ย ผมเรียน ย้อนหลังไปว่าวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ยจริงๆแล้วประชุมบอร์ดเนี่ย 17 พฤศจิกายนใช่ไหมฮะ
ครับ
วันที่ 14 เนี่ยเขาก็ขอให้ผมเนี่ยเลื่อนการประชุมออกไป
อืม
ไม่มีกำหนดนะฮะ
ครับ
ผมก็โอเคผมก็ดำเนินการตามที่ท่านสั่งนะฮะ
ครับ
ต่อมาวันที่ 21 เนี่ยบอกว่า จะประชุมวันที่ 14 วันที่
อืม ครับ
24 วันศุกร์ที่ 21 จะประชุมวันจันทร์ที่ 24 ผมจะเรียกประชุมทันได้ไงฮะ
อืมไม่มีทางเลย
ไม่มีทางเลยฮะ
แกล้งเหรอฮะ
ผมก็บอกว่าขอวันใหม่ได้ไหมครับ ท่านก็ทำหนังสือ21ท่านทำหนังสือ21บอกมาเลยว่าถ้าไม่ได้24เอา27ผมก็บอกว่า เอ้ผมได้รับคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้ไปปฏิบัติราชการที่
อืม
ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ในวันที่25จนถึง 28ผมบอกว่าผมอยู่ต่างประเทศจะไปได้ไงผมก็บอกว่าขอวันอื่น
ครับ อืม ครับ
อันนี้เรียกว่าทำหนังสือไป24แล้วผมก็แต่งตั้งคณะ ผู้รักษาการแทนเลยนะครับ
ครับ
ในตำแหน่งผู้อำนวยการเนี่ยแต่ผมก็มองว่าโอเคว่า ในกรณีนี้เนี่ยไม่ควรที่จะมอบอำนาจ part ส่วนที่เป็น กรรมการและเลขาของคณะกรรมการบอร์ดนี้
อ่าฮะ
เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย กรรมการและเลขาควรจะต้องดำเนินการทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเชิงนโยบายแล้วก็เป็นประเด็นที่ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นทำแทนได้
ครับ อืม
ครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาก็บอกว่าขัดขวาง การดำเนินงานของคณะกรรมการซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าประชุมบอร์ดนะครับ
ครับ
ไม่มีกรรมการและเลขาซึ่งผู้อำนวยการเป็นโดยตำแหน่ง
ถือว่าไม่ครบ
ถือว่าองค์ประกอบไม่ครบ
ไม่ครบองค์ประชุม
ไม่ครบ
เขาก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเป็นถึงรัฐมนตรีเนี่ยขั้นที่คุณจะต้องรู้
ครับ
ว่าองค์ประกอบไม่ครบคุณจะประชุมได้ยังไง
รัฐมนตรีไม่รู้เยอะแยะนะฮะ
เอาเลยครับ
ครับผมเจอมาจากประสบการณ์นะฮะรัฐมนตรีไม่รู้เยอะแยะ
เมื่อท่านไม่รู้
ครับ
คนที่อยู่ในที่ประชุมในวันที่27เนี่ยนะครับ
ค้าน
ค้านครับเขาค้านบอกว่า ท่านผอ.ไปไหน
ครับ
ไม่ครบองค์ประกอบการประชุมเนี่ยถึงแม้ครบองค์ประชุมเนี่ยก็อาจจะโมฆะได้
ครับ ครับ ก็
ขนาดค้านแล้วนะครับ
ค้านแล้ว
ท่านแต่งตั้งโดยวาจาเลยก็จบอีกอันนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยฮะ
โจ๊กโจ๊ก ผมว่างานนี้ยาวแล้วฮะงานนี้ผมว่ามันเป็นวัวพันหางแล้ว
ครับ
รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังออกคำสั่ง
นะครับ ครับวัวพันหางวัวพันหางอาจารย์โรจนศักดิ์รู้ภาพเป็นยังไง
ใช่ครับ
หัวพันหาง
<laughs> วัวเนี่ยถ้าเราผูกหางมันเนี่ยมันจะวิ่งอยู่นั่นนะ
อืม
งานนี้อาจจะมีการร้อนรนเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ครับเวลาวันนี้หมดลงแล้ว
ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลตรงนี้และเดี๋ยวเราช่วยกันฮะนะครับนโยบายเราช่วยกันปราบตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับต่อให้ใหญ่เท่าไหร่เราก็ต้องปราบ นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับท่านสามารถรับชมรายการทีวีย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube หรือว่า Facebook ขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับท่านเข้าไป search ใน YouTube ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนายแพทย์นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติ วัฒนศิริชัยกุลมากที่มาให้เกียรติกับรายการของเรา
ครับ
และเดี๋ยวเราจะต้องติดตามเรื่องนี้ต่อนะครับวันนี้ต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่นะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ